สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ช่องสองฟ้าพาเพลินก็จะมา พามาดูนะครับ การติดตั้ง กระจกมองข้าง เปลี่ยนกระจกมองข้างเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ให้มีไฟเลี้ยวแล้วก็ มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยและสามารถพับเก็บได้นะครับ วันนี้เรามาที่ร้าน vanshop นะครับ ก่อนอื่นเรา ก็ต้องรื้อกระจังหน้าออกแล้วก็ กระจก ไฟส่อง ออกก่อนนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยช่างกำลังดำเนินการอยู่ฮะ นี่ฮะรื้อเสร็จแล้วเราก็ มาดูของที่นี่นะครับ เนี่ยรื้อมาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะช่างกำลังประกอบ กระจกมองข้างตัวใหม่อยู่นะครับ กระจกมองข้างตัวนี้นี่มีไฟ เลี้ยวด้วยนะครับ แล้วไฟเลี้ยวนี่ก็จะผมเปลี่ยนตรงกระจกนี้ด้วยนะครับ ตัวกระจกนี้ ก็จะมีไฟเลี้ยวตอนเปิด ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เวลาเสร็จแล้วจะเป็นยังไง นะครับคอยติดตามกันดูนะครับ นะฮะผลงานจากร้านvanshopนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาคอยมาดูตอนจบ ตอนติดตั้งเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับสัมภาษณ์ช่างหน่อยนะครับตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ได้ อันนี้กลาเดซายอยู่ครับ
อ๋อกำลังเดินสายไฟอยู่นะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ได้
นี่ฮะช่างกำลังเดินสายไฟอยู่นะครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับมาดูผลงานที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้ช่างบอยเป็นคนเทสให้เลยนะครับ
ครับ อันนี้จะเป็นกดล็อกนะครับ ก็จะมีเสียงปี๊ดปี๊ด
กดรอ มีกระจกข้างเปิดออกมาได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ก็จะมีไฟหรี่กับไฟเลี้ยว
มีไฟหรี่กับไฟเลี้ยวเปิด
ขึ้นค้างใช่ครับเป็น step
ค้างขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ช่างบอยเดี๋ยวลองอีกทีนะครับ
ก็ล็อก
ล็อกนะครับ ว้าว สุดยอดเลยครับ นะฮะ
กดล็อก
กดล็อก นี่นะครับ กระจกมองข้างเราเดี๋ยว
ตัวนี้มันจะมีไฟส่องพื้นด้วยค่ะ
นะ จะมีไฟส่องพื้นด้วยนะครับ
ใช่
นะเดี๋ยว
ใช่
ให้ดูนะครับมีไฟส่องพื้นตอนกลางคืน จะสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูแล้วเห็นบอกว่าเปิดไฟเลี้ยวแล้วกระจกตัวนี้จะมีลูกศรบอกใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวก็มาเปิดไฟ
เดี๋ยวลองเปิดไฟเลี้ยวดูหน่อยนะครับช่างบอย โอ้โห โอ้โหสุดยอดครับ นะฮะงานพรีเมียมครับสมราคาครับ
ใช่ค่ะแล้วตัวเนี้ยก็คือมันจะมีไฟเลี้ยวแล้วตัวเลนเนี่ยมันจะเป็นเลนวายแล้วที่มันเป็นเลนฟ้าเนี่ยมันก็คือจะเป็นตัวตัดแสง ใช่เวลาเรามองมาแสงแดดจ้าตรงนี้จะตัดแสงทำให้เรามองได้สบายตามากขึ้น
อ๋อ ครับอันนี้ครับนะฮะเจ้าของร้านนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็จะมารีวิวตัวกระจกมองข้างค่ะอันนี้จะเป็นของ Varanti ค่ะ
ครับผมเชิญเลยครับ
ตัวนี้จะเป็นระบบ OEA ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ OEA ย่อมาจาก Opening
อือฮึ
Ending Action
อ
ใช่ค่ะ
ื มครับผม
ตัวนี้จะเป็นตัวญี่ปุ่นเลย
เป็นของญี่ปุ่นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ Varanti Japan ลอง search ได้ ใช่ค่ะ
อืมครับผม
ตัวนี้ก็คือ
ขายดีไหมครับตัวนี้
จริงๆก็ขายได้เรื่อยๆนะคะใช่เพราะจริงๆของ
อ่า
คุณ ราคาสมคุณภาพค่ะแล้วก็มีรับประกันด้วยค่ะถ้าซื้อที่แบรนด์ช็อปเพราะว่าเราเป็นตัวแทน
จริงๆว้าว
dealer ของ warranty โดยตรงค่ะ
อ๋อครับผม
ถ้าเสียมีปัญหาภายใน6 เดือนอันนี้เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับ
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวผมต้องลองมาใช้ดูแล้วครับ
ได้ค่ะ
สงสัยจะต้องโดนอีกหลายหลายช็อตนะฮะในไฟหน้าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวถ้าไฟหน้าเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปกันใหม่นะครับ
ค่ะ ได้
ก็วันนี้ก็ นะฮะรอ
เวลาเราเปิดไฟหรี่มันจะขึ้น
อ๋อเราเปิดไฟหรี่จะขึ้นสีขาว
สองกัน คู่กันเลยค่ะใช่ค่ะ
คู่กัน
เวลาเรากดเลี้ยวปุ๊บตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นไฟเหลืองแล้วก็วิ่ง
ว้าว
ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวช่างบอยช่วยเปิดไฟ
แล้วตัวเลนกระจกตรงนี้ก็จะ เลี้ยว
เลี้ยวหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ เดี๋ยวดูนะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยว เปิดไฟเลี้ยวก็โอ้โหนะครับสวยงามครับ
อ่า ใช่ค่ะเวลากลางคืนมอไซค์ข้างๆหรือว่ารถข้างๆมันจะเพิ่มความสว่างของเราเพื่อความปลอดภัยได้ด้วยแล้วก็สวยงามด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับ โทษทีนะฮะตัวไฟตรงนี้เนี่ย
จะดับ
จะดับตอนไหนครับ
ค่ะปิดประตู
ตอนปิดประตูอะฮะ อ๋อ
พอเราเปิดประตูปุ๊บ
อ่า ว่าไฟเปิด
หรือว่าเรากดหรี่ ไฟจะติดตรงนี้
ไฟจะติด
ใช่เวลาเราอยู่ในที่มืดอะค่ะมันก็จะช่วยเพื่อเรื่องแสงสว่างณเวลานั้นด้วย
ช่วย เรื่องแสงสว่าง โอ้ครับผม สุดยอดเลยครับ
ค่ะ
อ่า เสียตังค์แล้วได้คุณภาพแบบนี้ นะฮะถือว่าคุ้มค่านะครับ
ได้ค่ะ
นะฮะ ขอบคุณมากเลย
แล้วก็ ติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญการ
มี อ๋อใช่ครับติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญการครับนี่นะครับ
ใช่ค่ะ
แนะนำช่างนะช่างบอยแห่งร้านแวนช็อปนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ก็ต่อไปเขาก็กำลังมาใส่เหมือนกันเหมือนพี่เลยค่ะ
อ๋อมันเสริมกันโอ้
แต่ช่วงนี้คิวจะเริ่มแน่นแล้ว
อ่า ครับคิวแน่นจริงๆนะครับถ้าใครสนใจนะครับ มาติดต่อได้เลยนะครับที่ร้านแวนช็อปนะครับเบอร์โทรครับ
อ่า0870066997ค่ะ
อ่าครับผม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะคร
ขอบพระคุณมากนะคะค่ะสวัสดี
ับผม ครับ ครับเราไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับว่าเราจะมาทำอะไรอีกนะครับให้รถคันนี้ ครับผม บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับทุกคน